สามแสนห้า
ถอยออกมาไกลทีเดียวครับ ซาร่า ถือว่าซาร่าจะเฉียบขาดแค่ไหนหรือว่าเอเดอร์สัน จะดักทางถูกหรือไม่ครับโดยซ้ายของโมซาร่า เฉียบขาดครับอ่านทางถูกแต่มาไม่ทันของเอเดอร์สัน
ยิงได้มุมมากนะครับ
น้าแมวสลบไปแล้ว
มันมีความกดดัน
เท่าไหร่แล้ววะ ฮะเมื่อกี้หลับไปเท่าไหร่แล้ว
อารมณ์ร่วมของแฟนๆนะครับ
พี่จองเท่าไหร่
อะไร
เท่าไหร่
ในจังหวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเหรอ
พูดถึงเรื่องอะไร
แลกกันครับ
เรื่อง
ลิเวอร์พูลมาได้จุดโทษ
ขนมอะ
ขนมเหี้ยอะไร
ปล่อยให้หลุดลอย
อ้าว
อะไรของมึง
ไม่รู้กันพี่
หรือว่าเกมของซิตี้ดูจะขี้ๆหน่อยด้วยนะครับ
ว่า ขนม
โดนสวนมาแต่ว่า